เจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่ได้รับเกียรติตามประเพณีที่มอบให้กับสมาชิกของราชวงศ์ เคท มิดเดิลตันฉลองวันเกิดครบรอบ สี่สิบสอง ปีของเธอในเดือนมกราคมปีนี้ เจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่มีสิทธิ์ได้รับเกียรติตามธรรมเนียมที่มอบให้กับสมาชิกราชวงศ์บางคนเนื่องในโอกาสที่มีงานประเภทนี้ เคท มิดเดิลตันได้รับการผ่าตัดช่องท้องหลังวันเกิดของเธอไม่นาน ต่อมาในวิดีโอที่สะเทือนอารมณ์เจ้าหญิงแห่งเวลส์ประกาศว่าเธอเป็นมะเร็งและเริ่มให้เคมีบำบัดเชิงป้องกัน มะเร็งของเคท มิดเดิลตันกระทบชาวอังกฤษราวกับระเบิด เธอผู้ได้รับความนับถืออย่างสูงและตั้งตนเป็นฐาน เคท มิดเดิลตันไม่มีสิทธิ์ได้ยินเสียงระฆังของแอบบี้เวสต์มินสเตอร์อีกต่อไป เนื่องในโอกาสวันประสูติของเธอคือวันที่ เก้า มกราคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระมเหสีของเจ้าชายวิลเลียมไม่มีสิทธิ์ได้รับชุดคาริลของแอบบี้เวสต์มินสเตอร์ ตามธรรมเนียมแล้วระฆังของสำนักจะดังขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดของสมาชิกคนสำคัญในราชวงศ์ แน่นอนว่าเคท มิดเดิลตันเป็นหนึ่งในสมาชิกอาวุโสสี่คนของราชวงศ์ที่ได้รับสิทธิพิเศษนี้ในวันเกิดของพวกเขา หลังจากการสิ้นพระชนม์ของราชินีอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษรายงานโดยกระจกเงาในบทความลงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ในความเป็นจริงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ระฆังของสำนักสงฆ์เวสต์มินสเตอร์ไม่ตีระฆังเพื่อมารดาของเจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาลอตและเจ้าชายหลุย เคท มิดเดิลตันไม่มีเสียงระฆังเนื่องจากปัญหาทางการเงิน แคทเธอรีนเจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่มีสิทธิ์ได้รับเครื่องราชกกุธภัณฑ์สำหรับวันเกิดปีที่ สี่สิบ ของเธอในปี สองพันยี่สิบสอง มีเพียงกษัตริย์ชาลส์ที่สามและราชินีคามิลล่าเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากสิทธิพิเศษแบบดั้งเดิมนี้ ชาลส์ไออี้และคามิล่าปาร์เกอร์โบจะมีอายุ เจ็ดสิบหก ปีในเดือนพฤศจิกายนและ เจ็ดสิบเจ็ด ปีในเดือนกรกฎาคมตามลำดับเดอะมิเรอร์เล่า ดังที่สำนักสงฆ์เวสต์มินสเตอร์บอกสวัสดีขณะนั้น ตามธรรมเนียมแล้วจะมีการตีระฆังเพื่อฉลองวันเกิดของสมาชิกราชวงศ์เนื่องจากปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นกับสำนักสงฆ์จากการระบาดของโรคไข้หวัดนกและจากการปรึกษาหารือกับพระราชวังบักกิงแฮม